เมาใช่ไหมทำอะไรเนี่ยมาปั้มพวกฉันทำไมนิสัยไม่ดีพี่แก้ว
เดี๋ยว
จิฟาดเลยเดี๋ยวฟาดเลย
ใครปั้มใคร
เนี่ยเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าอันนี้
คนบ้านเดียวกัน
เอา
ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย
อะไรกันนี่คุณ
พี่แก้ว
แก้วไหนไม่ใช่แก้ว
ก็พี่แก้วอะ
นี่ขวด
เอา
อะไรของเธอเนี่ยฮะ
แก้วไหนแล้ว
เฮ้ยทำไมหน้าเหมือนพี่แก้วคุณไม่ใช่เหรอ
ใครแก้ว แกแนะนำตัวให้เขารู้จักฉันทีสิ
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่แก้วรู้ไหมนี่เป็นใคร
เหมือนพี่แก้วอะ ใคร
ราชโอรส
โอรส
โอ้รถ
ราชโอรสอำเภอสรร
หันคาไปเลยสิ
ราชโอรสอลังสรรค์
เรียกอำเภอ
คุณพระช่วย
ปวด
มาทั้งอำเภอ
ปวดปักเป้า
ไม่ใช่
แต่ดูลิเกหลับตายหาเถอะ
พี่แก้วเหรอ
เนี่ยไปยิงคนดูทำไมไอ้นี่เคยเนี่ยมึงอะ
เขามานอน
ทำไมองค์อลังสรรค์เหมือนพี่แก้วชื่อเกสรจ้า
เธอชื่ออะไร เกสรใช่ไหม
ใช่จ้า
โอ้
นี่มาตีฉันเนี่ยโดยที่ไม่รู้จักฉันด้วยแล้วมาเรียกอะไรแก้วแก้ว
หน้าเหมือนพี่แก้วเลยจ้าคนบ้านเดียวกันแล้วก็ขี้เมาด้วย
หน้าตาหล่อๆอย่างนี้มีคนหน้าเหมือนอีกเหรอ
อันนั่นแหละหล่อเหมือนกันเป๊ะเลย
มีก็
แต่ว่าแก้วอ่ะพี่แก้วเขาขี้เมา
ผู้ชาย
เกสร
เพคะ
ผู้ชาย เฮ้ยม่อมเอา เดี๋ยวไม่รู้ไม่มีตัวเลือกรอแม่ยานางรบเนี่ย
พี่ก็แต่งหน้าซะสวยเชียว
นี่ ฟังให้ดีนะ
ทำไงผม ทำไง
ฉันต้องการอยากจะอยู่ตามลำพังกับเกสร
เดี๋ยวผมจัดการเลย
ผมรู้เรื่องเกสร
แต่ว่าหน้า
เชิญทางนี้ก่อนมานั่งกับฉันหน่อยฉันอยากจะคุยด้วย
จ้า